ไปดูเหตุการณ์ที่เกาหลีใต้นะครับมีกรณีทหารปิดล้อมตามล่าทหารยศสิบเอกคนหนึ่งที่สังหารเพื่อนร่วมชาติ
ครับ ใช่ครับซึ่ง มีมีเพื่อน
Is suspected of shooting five members of his own unit Saturday.
ทหารนั้น เสียชีวิตไปห้า นายแล้วก็บาดเจ็บเจ็ดนาย
He fled for days.
ล่าสุด เอ พีเปิดเผย ว่าจับกุม
Military now have him surrounded after he was identified at a checkpoint.
ตัวทหารนายนี้ได้แล้วนะครับฐานกอง กองทัพเกาหลีใต้
Local sources tell C N N Lim's parents are
เปิดฉากยิงเข้าใส่ทหารนายหนึ่งซึ่ง
trying to persuade their son to surrender.
ได้ลงมือ สังหารเพื่อนทหารร่วมชาติเสียชีวิตห้า นายและบาดเจ็บเจ็ดนาย
That is Sergeant Lim.
ระหว่าง ที่ปฏิบัติงานที่พรมแดนบริเวณติด
He's suspected of shooting five members of his own unit Sunday
กับเกาหลีเหนือนะครับ โดยหลังจาก ลงมือเนี่ยก็ได้หลบไปจากฐานที่มั่นทำให้เกิด
near, near the heavily fortified demilitarized zone bordering North Korea.
การไล่ล่าครั้งใหญ่ในช่วงสองวันนี้นะ ครับ
The military forces are hoping his family will be able to convince him to surrender.
ทหาร ที่ลงมือก่อเหตุดัง กล่าวเนี่ยมียศสิบเอกครับ นามสกุลว่ายิม
Uh, we've got more now.
โดยทหารได้ล้อมตัวเขาบริเวณใกล้
Sergeant Sergeant Lim
กับจุดตรวจในจังหวัดกังวอนใกล้
to surrender.
กับที่เกิดเหตุเศร้า
Uh, we are getting reports from our C N N affiliate Y T N on the ground there that his parents are there helping in the process.
สลดที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ครับ ซึ่งมี รายงานว่าทหารนั้น ยิงปืนเข้าใส่บริเวณที่จับล้อมทหารนายนี้ประมาณ
That has not been confirmed to C N N,
หกสิบ นัดขณะที่ครอบครัวของเขาก็ มาขอร้องให้สิบเอกยิมนั้นออกมา
uh, but, but that is what our affiliate is reporting. But we do know that there are negotiations underway
มอบตัวกับ เจ้าหน้าที่ ล่าสุด เอ พี ก็ได้รายงาน เมื่อประมาณชั่วโมงนึงที่ผ่านมา
at this very moment
นี่เองนะครับว่า
after these shots rang out over the weekend.
เขาได้ยอมมอบตัว กับทางการแล้วครับ
As you said, uh, five people were killed uh, in this area.
ครับ ผู้ชม